สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้หูสู้คนค่ะ
สวัสดีครับ
พบพ้อก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง
บ่าวเดอีสานคนไกลบ้านนะครับพี่น้อง
วันนี้พาพี่น้องมากินส้มตำ กับหมูกรอบค่ะพี่น้องจ๋าฝีมือบ่าวดี ครั้งแรก
<laughs> ครั้งแรกพี่น้อง กรอบบ่แห้งเลยพี่น้องฮะ
ครั้งแรกเห็น
กับพ่อกินได้นะ มา
หมู่เพิ่นเฮ็ดเป็นตาแซ่บเนาะ
บ่อะไร จะกรอบบ่กรอบลองมึง
ผักมีผักซี่กับผักสลัดจ้า มาจ้ะ แซ่บๆนำกัน
พ่อได้อยู่
เอา กรอบบ่บุพี่น้อง
นี่ข้าวเจ้า ต้องทอง
หัว
อืม อืม
พี่น้องจ๋า กรอบอยู่
ถูก
หนัง
เป็นหมูแบบหมูสามชั้น แบบหนาเลย อืม ครับ เบื่อ <laughs> น้อง เป็นเสีย คักกว่าแบบไป หมูกรอบ <laughs> เนื้อเพิ่นหนาแฮง
เห็นบางคนเพิ่นทอดกรอบมากเลยนะแข็ง
อืม เป็นแบบ เออ กระดูกอ่อน ยำบ่แหลกพี่น้อง
เผ็ดบ่
เผ็ด
พริกเป็นกล่อม
หมูกรอบใช่เลยนะ
อืม อืม
มาพี่น้อง ข้าวเจ้า อืม อืม ตัวหนาครับ หมูอ่ะ
เนื้อเนาะ เนื้อเนาะ
อืม เนื้อหนา
เนื้อหลาย
1 กิโลพี่น้อง โลหนึ่ง เออ มา
อืม
มาครับ
แซ่บอยู่
บาท
อืม
นี่เป็นเนื้อ อืม อืม
ตอนชั้นนั้นนะ
นะครับ อืม อืม ครั้งแรก <coughs> เฮ็ดสำเร็จแต่บ่กรอบปานใด
ได้อยู่ หางยังพองเลย แล้วก็ซื้อกรอบอยู่นะ
อืม
ถ้ากว่าตอนนั้นพอเห็นแล้วมันไปอมแล้วมันอันนั้นเนาะ อืม มันหมดแล้วเพื่อน ท้องขาวคือเป็นน้องแต่ว่าเผ็ดแต่หุ่ง
อืม
อืม
อืม อืม คำเนี่ย
ง่ายโพด
อืม
ก็ปากแต่ว่า
อืม อืม
คำใหญ่นะพี่น้อง ปลาสวด หากินแต่หนังมันปะเนี่ย
อืม
หนังหนังหนัง เขากินหนังเราได้ปะ
กรอบ
ว่าเขาอิ่มอ่ะ น้องเอ้ย
อิ่มเลยเนี่ย ใช่ป่ะ
กินมาม่าเออกินแบบเขาแป๊บเขาปลาป๋องเลย กินหมูบักหลายหนึ่ง เดี๋ยวเล่ม เผ็ดบ่
อืมไม่ใช่
จ้ะ
แทนเนี่ย
เอาเดี๋ยวกินแทนพี่น้อง
มันในเครื่องทองอะ
เออสิเล่มไปนั่ง กดเอาก่อน
เดี๋ยวหมูกรอบกรอบกรอบ
หมูกรอบ
อืม เดี๋ยว
ไอ้หมูแบบไหน
ไม่เดี๋ยว
ไปเดี๋ยว กินหมูให้หมดเลย
หมูกรอบเป็นหมูมันอ่ะ
มันแห้งอ่ะ
อืม
พอดีจะเต็ม ขามเลย
อืม อืม ใหญ่แล้ว
เอาเป็นหมดเนาะ กินค่ะ กินของมาก่อนก่อน
อืม
เอาคือบ่เที่ยงเลย
อืม
เดี๋ยวเสียงพี่น้อง ก็มันก็เอาไว้เดี๋ยวอิ่มแห้ง เข้าไป กินหมด เริ่มกินแล้วก็
ครับ
กินตามบักย่อเนาะคือเสียบ ได้ปะเดี๋ยวบ่เดี๋ยว
เดี๋ยว ไว้แล้ว
อิ่มแห้งเลยกินของแล้วเนาะ
จะกบกับ
ฟังเสียงลูกฟังเสียงลูก พี่น้องมันก็เป็นกรอบที่ดีเลย นวลเป็นน้ำหนังมันหนา
อะไรนะ
อะไรอยู่ หนังเหมือนบางเนาะ ต้องเอาสามชั้นหนาๆเนาะมาเห็นเนาะ โอ้เผ็ดอยู่เลย เผ็ด อร่อยเนาะ เผ็ดเนี่ย กินให้หมด
อืม
โอ้ยพี่น้อง เผ็ดแห้งเบอร์เดียสูตายลูก เผ็ดมาก
อืม
ตาเสียแล้ว เอาอีกคำหนึ่ง พอมันหายแล้วนะ เออมันตาเสียแล้วสด เสียท้องแล้วพี่น้องเลย ท้องมาแล้วเขาไปบอก
อืม
เข้าไป เรียกไม่ได้เลย
โอ้ โอ้ พี่น้องครับเดี๋ยว ก่อนจากลาไป
มันปุ่มไว้ปุ่มนะ
ทำก่อน
อุ้ยเอาเถอะนี่ยังจะกินกับว่ากินเลย เผ็ดป่ะเนี่ยโอ้เอากินข้าวเลยโอ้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  สด
อืม
พี่น้องไปแล้วค่ะพี่น้องกินบ๊ายบายสวัสดีค่ะ